กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของรายการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตกันแล้วค่ะ และสำหรับช่วงนี้ค่ะ น่าสนใจมากๆเลยนะคะ เพราะว่าน้องๆทั้ง 5 วงค่ะกำลังจะขึ้นเวทีเพื่อประกวดดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตกันแล้ว จะเป็นยังไงนะคะ จุนว่าเราไปเจอน้องๆข้างหลังเวทีกันเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีอีกรอบหนึ่งค่ะสำหรับน้องๆวงคูเมนทัลนะคะ ตอนนี้กำลังจะขึ้นเล่นดนตรีสร้างคุณค่าชีวิตนะคะ เป็นวงแรกเลย เป็นยังไงบ้างเราจะทำยังไง เราจะคุมสถานการณ์ตรงนี้ยังไง
ก็ตั้งใจเล่นหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดครับ
สักวันหนึ่งคงต้องไป สักวันหนึ่งถึงแม่บอกว่ารักอาจจำต้องแยกย้ายวันนี้เราเจ็บอย่างไรวันต่อไปอาจเจ็บกว่านี้ รักเป็นสิ่งที่ดูว่าดีหากว่ามีแต่ความจริงใจ เพราะบางคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน โลกนี้มีสักกี่คนเป็นบัวหลุดพ้นดังคนชื่อบัวลอย โลกนี้ไม่สมประกอบเพราะบางคนชอบเอาแต่ประโยชน์ส่วนตน โลกนี้มีสักกี่คนเป็นบัวหลุดพ้นดังคนชื่อบัวลอย ยึดเมืองจันทบุรีเป็นชุมนุมเจ้าตาตีชุมนุมต่างๆตีเจ้าฟ้าไงแต่ทบทวนความพ่ายแพ้แก้ไขยุทธวิธีรวมชุมนุมที่นี่ก่อนโจมตีเจ้าฟ้าพ่ายแพ้เป็นบทเรียนจำจากเล็กไปใหญ่เจ้าฟ้าชลาใจในไม่นานก็แต่จากอยุธยามากรุงจันทบุรีมากรุงธนบุรีไทยจึงมีเอกลักษณ์จากอยุธยามาเมืองจันทบุรีมากรุงธนบุรีตากสินมหา
คูเมนทัลรวมตัวกันนานหรือยัง
ก็ยังไม่นานเท่าไหร่ครับ
ใช่ไหม ก็อย่างแรกขอชมก่อนว่า คือเลือกเพลงได้กล้าหาญมาก เพลงที่เลือกมาเนี่ยอย่างนี้ยังคุยกับพี่โยอยู่ว่าโอ้โหอย่างนี้เลยเหรอ แล้วก็ชมไอเดียเพลงเจ้าตากพี่ชอบ ไอเดียในการทำเพลงอะคือพี่พยายามจะเข้าใจว่า เรามีรูปแบบยังไงแล้วก็จะนำเสนออะไร เพียงแต่ว่าข้อเสียก็คือ ลองปรับเรื่องทีมเวิร์กเรื่อง sound นะครับ แล้วก็ความรก ของเขาเรียกอะไร ของเพลงที่ทำเนี่ยบางทีมันไม่ต้องมากก็ได้คือสองกระเดื่องไม่ต้องทั้งเพลงก็ได้ ใช่ไหมฮะสโลก็ไม่ต้องทั้งเพลงก็ได้ บางทีมันเยอะเกินไปก็ไม่ดี น้อยเกินไปก็ไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ผมขอเรื่อง dynamic นะครับ dynamic คือเรื่องของการดังแล้วก็เบา ในเพลงนะครับ ว่า ท่อนเพลงไหนควรจะ ชิ้นไหนเป็นจุดเด่นครับ ก็แบ่งหน้าที่กันให้ ดีกว่านี้ มือเบสหายไปเลย มือกลองที่อยู่ข้างหลังกลับเหมือนเป็นคนที่อยู่ข้างหน้าครับอะไรเงี้ยเรื่องอย่างมือกีตาร์ด้านซ้ายนะ sound ชัดเจนมาก แล้วก็ด้านขวาจะไม่มีบทบาทเลยครับ
นั่งดูอยู่นะครับ ก็เห็นถึงความพยายามเนาะ ไฟเขาคงพยายามช่วยแล้วนะครับ ให้แป๊บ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  เพราะว่าแต่ละคนยืนนิ่งกันมากเลย นะครับ เพิ่มความมีชีวิตชีวานะครับ เมื่อเราซ้อมเป็นทีมมากขึ้น ต่อไปเรื่องพวกนี้ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ
มาสัมภาษณ์กันเลย ถามความรู้สึกน้องๆ กันหน่อยดีกว่า คู่ Mental นะคะ เป็นยังไงบ้างตอนที่อยู่บนเวทีความรู้สึก ต่างกันกับตอนก่อนขึ้นไหม
แบบได้ปลดปล่อยออกมาหมดเลยครับ
ตอนแรกกดดันมากครับ ขึ้นไปเล่นได้สักพักก็รู้สึกมันแล้วก็ใส่ไปเรื่อยๆเลย
ผมรู้สึกว่ามันต่างจากห้องซ้อมโดยสิ้นเชิงครับ พอในห้องซ้อมทุกคนนี่จะแบบมีอารมณ์มากครับ แต่มาบนเวทีนี่แข็งกันทุกคนเลยครับ
เพื่อนทุกคนครับ ทุกคนขึ้นไปต้องตั้งสติ แล้วก็เล่นด้วยความสนุก ห้ามประมาท ห้ามเก่ง อย่ากดดัน
เฮ้ยเต็มที่นะ เต็มที่เต็มที่
เขา มาจากที่ใด ไรคนสนใจ ไม่มีใครถามแต่เช้าเหงื่อน้องท่วมหน้า ลมไหลกายา อ่อนล้าโรยแรง อีสานบ้านเข เขามันแรงดินแตกระแหงผู้คนกระสานสานเส อุบล อุดรหนองคาย กาฬสินธุ์สุรินทร์และศรีสะเกษ สุดเขตสุดแคว้นแดนที่ราบสูงสู่กรุง มุ่งมาด้วยความลำเค็ญ ได้รู้ได้เห็นได้เป็น คนนิรนาม สำหรับเสียงปรบมือครับผม อาจอันตันใจ ที่เห็นคนไทยถูกยามหมิ่น พม่ามายึดแผ่นดิน โดยมีบิดาให้ทาย โดยชนชาติปัตตภี โดยศักดิ์ศรีลูกผู้ชาย วันนี้สู้ทนขวนขวายพี่ใจสงครามให้ชำนาญให้ชำนาญ เจ้าพี่ จะยืนจ้างอยู่ในลมไม้ทำไมเจิญเสด็จมาทำยุทธาจีกันเถิดให้เป็น เกียรติยศสืบกาลประวัติศาสตร์แห่งกษัตริย์ชนช้างเหมือนอย่างเราจะไม่มีแล้วเจ้าพี่จะยืนจ้างอยู่ในลมไม้ทำไมเชิญเสด็จมาทำยุทธาจีกันเถิดให้เป็น เกียรติยศสืบกาลประวัติศาสตร์แห่งกษัตริย์ชนช้างเหมือนอย่างเรา จะไม่มีแล้ว เบื่อเอาไว้เธอเบื่อเอาไว้เตรียมใจไว้สักหน่อยอันความรักเป็นเพียงแค่เรื่องเล็กน้อยในชีวิตคนเรา เจ็บมาแล้วก็เจ็บไปแล้วเจ็บมาจนเข้มแข็งหลับสักตื่นพักฟื้นเอาเรียวเอาแต่อสู้ชีวิตกัน ไหม
ก็ผมขอชมเรื่องการเลือกเพลงครับเลือก เป็นเพลงที่ ลึกพอสมควรนะสำหรับคาราบาวอะไรเงี้ยเลือกเพลงไม่ค่อยจะได้เห็นเพลงนี้และเล่นสดนะครับ
ขอ
สวัสดีครับ
ชมเชยนะครับว่าทำกันบ้านมาดีมาก แล้วก็ ฟังเพลงแล้วเหมือน พี่แอดขยับไปด้วยอยู่ข้างหลังนะครับก็ทำได้ดีครับ ขอให้โชคดีครับ
เพลงองค์ดำเนี่ย กีตาร์โซโล่กีตาร์โปร่งโซโล่ทำไม คือมันเป็นท่อนที่กีตาร์สองตัวเขาประสานกันทีนี้เราเป็นกีตาร์ตัวที่3เนี่ย ที่เหมาะเลยก็คือเราเล่นคอร์ดคุมไปเพลงมันจะได้ดูแน่นนี่เราไปโซโล่เนี่ยมันเพลงมันทำให้เหลือเบสกับกลอง
ครับ ครับ
นึกออกไหมครับ
ครับ
มันเสียโอกาสตรงนั้นไปแล้วก็ นักร้องน้องเป็นคนที่มีสไตล์เป็นของตัวเองสำเนียงภาษาที่พูด ไม่เหมือนใครก็ถ้าคิดจะเอาดีทางด้านนี้ก็ลองดูนะผมว่าน่าจะไปได้ไกลเพียงแต่ว่าการร้องเนี่ยมันยังมีเพี้ยนอยู่ โดยเฉพาะตอนขึ้นเสียงสูงไม่แน่ใจว่าได้ยินสิ่งที่ตัวเองร้องหรือเปล่าบนเวทีได้ยินเครื่องดนตรีหรือเปล่า
ได้ยินครับ
ได้ยินอยู่ใช่ไหมนั่นก็อาจจะเป็นว่าเราจะต้องฝึกน้อยไปนิดนึง
ครับผม ครับ
ลองดูนะครับสรุปแล้วแจ๋วครับวงนี้สู้ๆ
เรารู้สึกยังไงบ้างคะตอนเล่นอยู่บนเวทีอะตอนร้องก่อน
ก็ สบายสบายครับแต่เก่งๆหน่อยเสียงไม่ค่อยถึงเสียงสูงไม่ค่อยถึง
ค่ะ
ตอนนั้นผมลืมทุกสิ่งทุกอย่างมันมีแต่ดนตรีแบบเต็มที่อ่ะไม่
อ่าฮะ
อาการเขินก็หายไปหมดเลยครับ
มีลืมอะไรบ้างป่ะคะ
ลืมครับ <laughs> นิดหน่อยครับ
ก็ตู้กีตาร์ มีปัญหานิดหน่อยครับมันโซโล่ไม่ค่อยออกเท่าไหร่มันแต่ก็ยังดีครับ
อ่าฮะเป็นยังไง แล้วแก้ไขยังไงอะคะ
ก็ให้พี่พวกพี่ทีมงานคาราบาวมาช่วยดูให้ครับ
ผ่านไปแล้ว2วงด้วยกันนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าน้องๆทั้ง2วงเนี่ยก็มีจุดเด่น แล้วก็มีลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ แต่ว่ายังเหลืออีก3วงด้วยกันค่ะ น้องทั้ง3วงเนี่ยนะคะจูนแอบกระซิบบอกเลยค่ะว่าก็เก่งไม่แพ้กันเลยนะคะ ยังไงเนี่ยมารอติดตามกันได้ในช่วงหน้ากับรายการดนตรีสร้างคุณค่าชีวิต ตอนนี้ไปพักกันสักครู่เดียวค่ะ